สวัสดีครับนะ เราอยู่ในช่อง พันเหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้เราอยู่ในรายการ สิ่งที่คุณอาจจะสนุกก็เป็นได้นะครับนะ <coughs> เพราะเราอยู่ในเกม World of Tanks Bit นั่นเองนะครับนะ บิดเกียร์หมา บิดเกียร์มอเตอร์ไซค์นะ มา ออกรบกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตบมือแปะๆ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในแมปที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะครับนะ ลองไปอ่านดูนะใครมี รู้สึกน่าจะเป็นเมืองร้างนะมา ยุค19พวกนี้นะ โอ้ยแม่ง ตอนนี้ World of Tanks อยู่ในเวอร์ชัน 8.3 นั่นนะ แล้ว World of Tanks Bit เกมอันนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นของคอมแล้ว อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์ ปุ๊บ ไม่โดนไม่โดน มามารถถังคันนี้ชื่อว่า KV1 ไม่โดนไม่โดน เล็งแล้วทีเนี้ยเล็งเล็งเล็ง เกือบตาย ใครยิงตูดเนี่ย ลีโอ ปุ๊บ โดนเต็มเต็ม นั่นไงเจอลายต่อไปแล้ว เจอลายต่อไปแล้ว ได้เวลาตายแล้วนาย ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก แต่ผมก็มีความฝันอยากได้รถถังทองนะ สุ่มจากกล่อง ได้ทอง10 เหรียญ ไปแลกกับ1,500 เหรียญทอง เพื่อที่จะเอามาเปิดกล่องสุ่มรถถัง บาย